ห้าเช้าข่าวดีเช้านี้ พบกับเจนยานทิพย์กับข้อสงสัยจริงหรือที่เธอมียานทิพย์ในช่วงเชิญมาคุย ช่วงคุณเธอระวังภัย เตือนสาวๆอาจตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพที่เข้ามาตีสนิท ชื่นชมข่าวดี เรียนรู้ข่าวร้ายกับนภจักรอัตนนท์และปาจรีย์สวนศิลป์พงศ์ในห้าเช้าข่าวดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้าเช้าข่าวดีครับ
ห้าเช้าข่าวดีค่ะวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวที่สร้างพลังให้กับคุณผู้ชมอย่างมากเลยค่ะต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสังคมไทยนะคะแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างให้การยอมรับคนพิการเป็นอย่างดีสามารถเข้าทำงานในที่ต่างๆได้แต่ก็ต้องยอมรับอีกข้อหนึ่งว่าคนพิการอาจจะไม่ได้ทำงานในตำแหน่งที่สูงนักแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะสร้างกำลังใจให้กับใครนะคะที่มีคนในครอบครัวเป็นผู้พิการอย่างยิ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนนะคะไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าหวงกัวฟู่ชายคนนี้ค่ะอายุ
ครับ อืม
สี่สิบเอ็ด ปีก่อนหน้านี้ตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยร่างกายก็ครบ สามสิบสอง ดีแต่มีวันหนึ่งไปถูกไฟฟ้าช็อตเข้านะคะอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะส่งผลให้เขาเป็นแบบนี้ต้องถูกตัดแขนทั้งสองข้างหลังจากนั้นนะคะหวงกัวฟู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ท้อแท้แต่อย่างใดเขาคิดเลยว่าเขาจะต้องมีชีวิตอยู่รอดแล้วก็จะต้องมีอาชีพหาเลี้ยงตัวเองได้เลยตัดสินใจฝึกการวาดภาพด้วยการใช้ปากแล้วก็การใช้เท้าอย่างที่เห็นนี้ค่ะด้วยความสามารถของเขานะคะภาพวาดเนี่ยออกมาสวยงามมากเรียกว่าสวยงามกว่าศิลปินบางคนที่ใช้มือวาดด้วยซ้ำจนทำให้นักธุรกิจชื่อดังของจีนแล้วก็ทั่วโลกรวมถึงคนที่รักศิลปะทั่วโลกเนี่ยสนใจมาซื้องานของเขาแล้วก็ไม่ใช่แค่หาเลี้ยงตัวเองได้เขาบอกว่าตอนนี้หวงกัวฟู่วัย สี่สิบเอ็ด
ครับ
ปีผู้นี้เนี่ยต่อสู้จนได้เป็นรองผู้อำนวยการของพิพิธภัณฑ์ศิลปะจีนไปแล้วด้วยค่ะ
อืมเนี่ยนะครับ
สุดยอดจริงๆอืม
หวงกัวฟู่เนี่ยพิการตั้งแต่สี่ขวบนะครับโดยอุบัติเหตุอย่างที่คุณปาจรีเล่าให้ฟังก็ไต่เต้าทำงานนะครับหลายคนเนี่ยบอกว่าเรามีพื้นที่ให้กับคนพิการแล้วแต่ว่านี่คือพยานหลักฐานอย่างแท้จริงเลยว่านอกจากมีพื้นที่ให้เขาทำงานได้เหมือนคนปกติแล้วแต่ว่าเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถไต่เต้าเช่นคนปกติเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะเขาสามารถไปอยู่จุดที่สูงแล้วก็อาจจะสูงสุดได้ด้วยนะคะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
ครับวันนี้ช่วงคุณเธอระวังภัยนะครับสำหรับคนที่นิสัยเหมือนผมชอบทำกิจกรรมอะไรซ้ำๆกินข้าวก็ทานร้านเดิมซ้ำๆนะครับนั่งมุมไหนก็นั่งมุมเดิมซ้ำๆหารู้ไหมนั่นน่ะเป็นบ่อหนึ่งของมิจฉาชีพที่จะเข้าถึงคุณผู้ชมได้
ค่ะ อืม อ๋อ มีคนจับตามองอยู่นะคะต้องระวังให้ดีค่ะไปติดตามในช่วงคุณเธอระวังภัยค่ะ
อืม เชิญครับ
สาวๆที่ไปไหนมาไหนคนเดียว โดยเฉพาะที่ชอบนั่งสถานที่ซ้ำๆแล้ว คุณอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ แต่จะทำอย่างไร ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของภัยใกล้ตัวที่คาดไม่ถึง สาวเจ้านางหนึ่ง ว่างๆ หล่อนก็ไปนั่งดื่มกาแฟ อ่านหนังสือทำงานชิวๆเป็นประจำเวลาเดิมๆ แต่วันนั้นค่ะคุณขา มีผู้หญิงแปลกหน้าเดินมา เธอก็เห็นว่าอ่ะเป็นผู้หญิงไม่น่ามีอะไรหรอก ก็เข้ามาชวนเธอคุย มาชมว่าสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ แล้วจะชวนไปเป็นเพื่อนนางเอกหนังฮ่องกงอีก โอ้ นี่เธอสวยไปเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณขา ตอนที่เริ่มคุยกัน ผู้หญิงคนนั้นก็เอื้อมมือมาจับสาวเจ้า จากนั้นค่ะ สติที่เคยมีอยู่ของเหยื่อรายนี้ก็หายไป เธอเริ่มเกิดอาการมึนหัว ควบคุมตัวเองไม่ได้ มึนๆ นิ่งๆ งงๆ อาการเหมือนคนจะเป็นลม แต่อาการมันรุนแรงกว่า คือมันเหมือนหัวหมุนๆ ผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้ก็ชวนเธอคุยไปเรื่อย ขอบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยค่ะ มาถามรหัส เหยื่อที่สลึมสลืออยู่ ก็บอกไปหมดค่ะคุณขา เขาขออะไรก็ให้เขาไปหมด สุดท้ายก็ฟุบหลับคาโต๊ะ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองน่ะถูกรูดทรัพย์ไปหมดแล้ว ขอเถอะค่ะคุณสาวๆค่ะ อย่าไว้ใจคนแปลกหน้า ไม่ใช่แต่ผู้ชายเท่านั้น เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเพศเดียวกับเราๆนี่แหละ ก็จะมาเป็นภัยแก่ตัวคุณได้ เห็นแต่งตัวดีๆ มาดีๆ อย่าเผลอไว้ใจ คิดว่าเขาจะไม่ประสงค์ร้ายกับคุณนะคะ ข้อสำคัญ อย่าให้คนแปลกหน้าคนหน้าแปลกมาจับแขนจับมือถูกเนื้อต้องตัว เพราะคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เขาจะเอายาอะไรมาป้ายใส่คุณหรือเปล่า แล้วอย่าไปพูดคุยกับคนที่เราไม่รู้จัก คุณเธอขอเตือนนะคะ ขอบอกขอบอก ภัยอันตรายมีอยู่รอบตัวเรา คำโบราณที่บอกว่าอย่าไว้ใจคนแปลกหน้า ยังคงใช้ได้อยู่ในยุคสมัยนี้ ระวังภัยไว้นะ คุณเธอทั้งหลาย
เป็นภัยที่เราอาจจะไม่คาดคิดเนาะยิ่งคนที่เป็นแบบคุณนพจักรนะ
ใช่ทำอะไรซ้ำซ้ำซ้ำกินข้าวร้านเดิมประจำเนี่ยคนมันจะจ้องแล้วว่าอย่าให้เผลอแหละมิจฉาชีพบุกมาถึงคุณแน่นอน
อืม ถูกต้องค่ะ ใช่ แล้วส่วนใหญ่ก็จะมาเวลาเดิมๆนะคะ
ครับ
ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนร้านเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางบ่อยๆ อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ
อืม
ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบทานร้านเดิมก็ทานได้ แต่ว่าทานนี่ก็ต้องแบบดูตาม้าตาเรือนิดนึงเนาะว่ามีใครมาแอบจับจ้องอยู่หรือเปล่า
ครับผม
เห็นว่าวันนี้เรามีสุภาษิตดีๆมาฝากกันอย่างเช่นเคย
อ่า เป็นคำคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เราคุยกับคุณเจนยานทิพย์นะครับน้ำไหลเปลี่ยนใจปลาเงินตราและเวลาเปลี่ยนใจคนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และความซุกซนเปลี่ยนใจแฟนด้วยนะคะ <laughs> ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
อืม
เพราะทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เป็นอนิจจังค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่กับเราสองคนนพจักรปาจารีในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ
ให้เธอรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแต่ข่าวร้าย บนโลกอันวุ่นวายสิ่งอื่นมากมายยังรออยู่ โลกจะสดใสเมื่อใจของเรารับรู้ ชวนเธอมาดู ช่องห้าตอนเช้ามีข่าวดี ชวนเธอมาดู มาดูห้าเช้าข่าวดี